ที่ดินหรือบ้านนะครับมีใน1แปลงนะฮะมันจะมีอยู่3ราคาด้วยกันนะครับ3ราคานะฮะงงใช่ไหมครับว่าปกติเราซื้อขายที่ดินนั้นมันก็แค่ราคาเดียวซื้อขายแล้วก็จบนะฮะแต่นะครับ3ราคาอย่างที่ตัวที่ผมว่านะฮะก็คือราคาที่1นะครับก็คือราคาซื้อขายจริงนะครับราคาที่2ก็คือราคาประเมินกรมธนารักษ์ราคาที่3ก็คือราคาประเมินของธนาคารนะฮะ3ราคานี้นะครับ มีความแตกต่างกันนะครับการใช้ประโยชน์ของ3ราคานี้นั้นต่างกันนะฮะ มาเริ่มกันที่ราคาที่1กันก่อนนะครับราคาที่1คือราคาซื้อขายที่ดินนะฮะหรือบ้านนะครับก็คือเป็นราคาที่เจ้าของนั้นตั้งขายนั่นแหละนะฮะโดยที่เขาอิงจากความชอบส่วนตัวนะฮะแล้วก็ราคาตลาดนู่นนี่นั่นนะในส่วนนี้เราก็ไปต่อรองกับเจ้าของได้นะครับส่วนราคาที่2นะฮะราคาที่2ก็คือราคาประเมินธนารักษ์ราคาที่2นี้เขาจะมีไว้สำหรับคิดค่าโอนนะครับค่าโอน ก็เวลาเราไปซื้อขายที่ดินที่สำนักงานที่ดินเขาจะมีค่าโอนนะครับก็คิดจากตัวราคาประเมินของธนารักษ์นี่แหละฮะ ทางสำนักงานที่ดินนั้นเขาก็จะไม่ได้มาดูของจริงนะฮะเขาก็จะคำนวณนะครับคำนวณตาม ในระบบที่เขากำหนดไว้นะครับสมมุติบ้านเนี่ยกว้างคูณยาวเท่าไหร่พื้นที่กี่ตารางเมตรนะครับอายุบ้านกี่ปีหักค่าเสื่อมแล้วก็จะเป็นราคาประเมินเท่าไหร่เขาก็จะเอาตัวเนี้ยนะฮะเอาตัวเนี้ยมาคิดราคาค่าโอนให้เรานะครับ ส่วนไอตัว ราคาซื้อขายจริงนั้นนะเขาก็จะมาคำนวณภาษีนะครับในตอนที่เราเสียภาษีค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีที่สำนักงานที่ดินนะฮะโอเคนะครับราคาที่1ราคาซื้อขายอันนี้จบไปแล้วนะฮะราคาที่2ราคาประเมินของสำนักงานที่ดินหรือกรมธนารักษ์นะครับอันนี้จบไปแล้วนะฮะส่วนราคาที่3นั้น ก็คือราคาประเมินธนาคารนะครับราคาประเมินธนาคารนั้น เวลาเราจะซื้อบ้านนะครับเราไปกู้ธนาคารนะฮะอย่างที่ตอนที่เรายื่นไปเขาจะบอกว่าเขาจะส่งคนมาประเมินนะครับอันนี้มันจะแตกต่างจากข้อ1ข้อ2เลยนะ ราคาประเมินของธนาคารนั้นเขาจะเอาราคาของข้อ1และข้อ2นะครับมาเป็นตัวในตัวคิดราคาประเมินนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารนั้นเขาจะมาดูตัวบ้านเราสภาพบ้านต่างๆนะครับก็มาดูวัสดุที่ใช้ ความกว้างของตัวบ้านนะฮะพื้นที่ต่างๆนะครับก็เอามาคำนวณเป็นราคาประเมินแล้วก็อ้างอิงจากราคาตลาดฉะนั้นหลักๆนะครับตัวที่ดินนั้นมันก็จะมีราคาอยู่3อย่างนะครับที่จะเอามาใช้ประกอบในการซื้อขายที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับในหัวข้ออื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้คำแนะนำนะครับให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ